ให้ยายแมว <laughs> ที่บ่ให้ยายแมว go crazy ได้จังได๋ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้ว ยายแมวจะมาถ่ายดอกจั๊กกะแลนด้าแบบใกล้ชิด มาฝากให้พี่น้องได้รับชมด้วยจ้า เดินมาก็สาวหับหับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู เพราะว่าเขาก็ใกล้จะร่วงแล้วไงพี่น้อง ถ้าไม่ถ่ายเก็บไว้ให้ดูนี่โอ้ยมันจะไม่โอเคเด้ยายแมวก็เลย คิดว่าเออนาจีถ่ายมาฝากพี่น้องให้ได้รับชมนะจ้า ก็คือยายแมวก็อยากจะถ่ายเก็บไว้แล้วพี่น้อง แล้วก็จะเอามาแบ่งให้พี่น้องได้รับชมกันด้วยเด้อพี่น้องพุ่นนะสวยบ่ลืมใส่แว่นตาพี่น้องมีนาละตายียีเมื่อกี้นี่โอ้ยนะสวยไหมพี่น้องหอมอยู่เด้อจ้าหอมหอมมากเลยโอเคไปเดี๋ยวยายแมวก็จิพาดูทางถนนละอีกทีเนี่ยเขามีทั้งถนนเลยเด้อพี่น้องตรงแต่ว่ายายแมวก็อยากเอาหนาไปใส่ดาประมาณนั้นเด้อพี่น้องสวยสวยพี่น้องมาอยู่ตรงนี้เราสวยมากจริงๆเด้อล่ะ <laughs> จีถ่ายจีอะไรก็ดูรถก่อนเด้อจ้าแมวก็จะถ่ายให้ดูภาพไกลก่อนเด้อพี่น้อง ให้เดินไปถ่ายทุกต้นเด้อจ้า คือถนนสายนี้น่ะ ไปจนสุดนู้นพี่น้อง พี่น้องสวรรค์ก็ยายแมวนี่คุณนะพี่น้องมองไป โอ้ยเนาะสวยงาม สวยงามมากเลยพี่น้องเบิ้งคุณพี่น้องยายแมวก็อยู่ตรงสี่แยกเลยเด้นี่ <laughs> คุณนะพี่น้อง คือว่าบางต้นเขาก็ร่วงแล้วไง คือมัวแต่ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ฝนตก เลยบ่มีเวลามาถ่ายพี่น้องได้รับชม ก็ยังดีเนาะจ้ะเขาก็ยังเหลือไว้ให้ถ่ายทำนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะสวยไหมพี่น้องปองไปดูไปกับยายแมวทางถนนพี่น้องทางถนนจะถ่ายแบบโคตรอัพให้ดูพี่น้อง ทางที่ยายแมวขับรถมาเรื่อยมาเรื่อยมาพี่น้อง ก็มีหลายถนนอยู่เด้อจ้า แต่ถนนสายนี้คิดว่าสวยสุดละยายแมว สำหรับยายแมวนะจ๊ะ ก็เลยว่า เออ น่าจิมาถ่าย ก็นี่แหละให้พี่น้องได้รับชมว่าซั่น รถก็ขับไปขับมาจ้ะ เออ อีนี่ก็บ้าพอได้เด้นี่ ประมาณนั้นเด้อพี่น้อง เพิ่งเบื่อเด้อจ้า ถ้าใครชอบก็ขอบคุณ ถ้าใครเบื่อก็ขอโทษเด้อจ้า ดูยาวไปพี่น้อง ดูยาวไป <laughs> อยู่บนรถพี่น้อง อยู่บนรถอะ สวย ก็เลยอดจอดถ่ายบ่ได้พี่น้องจ้า อะ คนขับรถให้เนาะจ้า ก็ถ่ายอย่างนี้ตัว อะ นิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอา สวย อยากให้พี่น้องได้รับชมเนาะ อ่ะ สวยมากจ้ะพี่น้อง ถ่ายยังไงก็บ่สะใจพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มาพร้อมเด้นี่ <laughs> ก็คิดว่าขับมาดูเฉยๆ คิดว่าเขาร่วงหมดแล้วเนาะ ก็บ่ได้คิดว่าจิมีเหลือว่าซั่นพี่น้อง จิบ่ให้ยายแมว <laughs> จิบ่ให้ยายแมว go crazy ได้จังใด จิบ่ให้ยายแมวบ้าจังใดนี่ โอ้ยเนาะ สวยพี่น้อง อยู่ใต้ต้นยิ่งสวย โอ้ย ลมก็แรงอยู่พี่น้อง ก็จะม่วงแบบนี้ทั้งเมืองพี่น้อง พี่น้องเขาบอกว่าใกล้เกลือกินด่างจริงตัวนี่ ลืมถ่ายวิวหน้าต่าง บ้านยายแมวเก็บไว้ดอกจนจะร่วงหมดละ พอจะนึกได้จะถ่ายทั้งทีอ้าวอากาศไม่เป็นใจ พอนึกได้อีกรอบนึงอ้าวจะร่วงอีกแล้วว่ะซ่านพี่น้องอ่ะ แต่ก็ยังพอมีให้ถ่าย ทำเด้อพี่น้องโอ้ลืมถนัดเลยอ่ะพี่น้องเอ้ยคือลืมแถขักแถฮะ มัวแต่ไปเล่น อย่างอื่นอยู่นี่ <laughs> ขักดิพี่น้องยายแมวก็ได้ คือจะว่าก็ยังไม่สายเกินไปก็ยังมีพอให้ได้ถ่ายอยู่เนาะพี่น้องเอาซูมไว้ บางต้นเขาก็ร่วงแล้วเด้นะ <laughs> ลืมถ่ายเก็บไว้ใน YouTube พี่น้องเอ้ยขออภัยอย่างแรง คือว่า เขาเรียกว่าใกล้เกลือกินด่างจริงเด้พี่น้อง ลืมคักลืมแม่น ลืมอีหลีอีหลอ เขาก็จะม่วงทั้งเมืองแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มจะร่วงใกล้จะหมดละ ยายแมวก็ลืมเก็บภาพเอาไว้ให้เนาะ ขอบคุณมากมายเลยจ้าพี่น้องที่ชอบดอกไม้เหมือนกัน ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อยายแมวเลยจ้า เอาไว้เจอกันปีหน้าเนาะดอกจักรแลนด้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากจ้า ขอบคุณมากมายเลยจ้าที่รับชมไปด้วยกันจ้า บาย
1 0 0 1 0 1 1 0.